มีอะไรนะ Channel ลมในเมกาแมนแทบไม่เคยมีเอฟเฟกต์สวยๆ มันถูกใช้เป็นเครื่องมือคุมพื้นที่ คุมทิศทาง และบังคับตำแหน่งของผู้เล่น จากลมที่เหมือนกำแพงอากาศ จนไปถึงพายุที่กำหนดจังหวะสนาม นี่คือเส้นทางวิวัฒนาการบอสลมของเมกาแมน เราจะพาย้อนกลับไปดูว่ามีตัวไหนบ้างที่เกิดจากแนวทางสายลมนี้ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปฟังกันเลยครับ ตัวที่หนึ่ง AirMan จาก Mega Man สอง AirMan คือจุดเริ่มต้นของแนวคิดลม เท่ากับเครื่องมือคุมพื้นที่อย่างแท้จริง หลายคนจำ stage ของเขาได้จากแท่นเล็กๆ และแรงดันอากาศที่ทำให้ก้าวพลาดมีราคาแพง การต่อสู้ของ AirMan ไม่ได้เน้นความเร็ว แต่มันบีบพื้นที่บังคับให้ผู้เล่นต้องคิดว่าจะยืนตรงไหนมากกว่าจะยิงยังไง ลมในที่นี้ทำหน้าที่เหมือนกำแพงที่มองไม่เห็น นี่คือรากฐานของธาตุลม บอสตัวแรกในเมกาแมน ตัวที่สอง ไกลโลแมน จากเมกาแมนห้า ไกลโลแมนคือก้าวที่สำคัญของเมกาแมนที่พาเราออกจากพื้นดินสู่การบินจริงๆ การต่อสู้ของเขาทำให้ผู้เล่นต้องคิดว่าเป็นสามมิติไม่ใช่แค่ซ้ายขวาอีกต่อไป การเคลื่อนที่กลางอากาศกลายเป็นหัวใจของการต่อสู้ ผู้เล่นไม่ได้แค่หลบกระสุนบนล่าง แต่ต้องอ่านเส้นทางการเคลื่อนไหวในอากาศ นี่คือจุดการบินไม่ใช่แค่ลูกเล่นของฉาก กลายเป็นแกนของไฟท์การต่อสู้ครั้งนี้ สรุปง่ายๆคือไกโลแมนทำให้การบินกลายเป็นหัวใจของการออกแบบไฟท์ไม่ใช่แค่เอฟเฟกต์เท่ๆ ตัวที่สาม WindMan จากเมกาแมนหก WindMan พาแนวคิดลมไปอีกขั้นโดยการทำให้ลมเป็นกลไกของสนาม ที่นี่ลมไม่ได้แค่โจมตีอย่างเดียว แต่มันย้ายตำแหน่งของผู้เล่นและบอสจริงๆ การต่อสู้ของ WindMan จึงไม่ใช่แค่การเล็ง แต่มันคือการเลือกตำแหน่งว่าจะยืนอยู่ตรงไหน ถึงจะไม่ถูกพัดไปในจุดที่เสียเปรียบ นี่คือการรักษาตำแหน่ง และเริ่มกลายเป็นผู้กำกับตำแหน่งของการต่อสู้ครั้งนี้ สรุปง่ายๆ WindMan เปลี่ยนลมจากอาวุธเป็นเครื่องกำหนดตำแหน่งในสนาม ตัวที่สี่ CloudMan จาก Mega Man เจ็ด CloudMan ยกระดับความคิดอากาศ ขึ้นไปสู่เมฆและพายุ ไฟบนฟ้าทำให้ผู้เล่นต้องรับมือทั้งการบินและสภาพอากาศไปพร้อมๆกัน ตรงนี้เองที่อากาศไม่ใช่แค่ฉากหลังอีกต่อไป มันกลายเป็นการต่อสู้ที่มีผลต่อจังหวะและความปลอดภัยของผู้เล่น CloudMan คือก้าวที่ทำให้สภาพอากาศเริ่มมีบทบาทของจริงจังในเมกาแมน CloudMan ทำให้อากาศและพายุกลายเป็นส่วนหนึ่งของสนามต่อสู้ ไม่ใช่แค่ฉากสวยๆ ตัวที่ห้า เทงกูแมน จากเมกาแมนแปด เทงกูแมนคือภาพนักรบอวกาศอย่างชัดเจน ความเร็วและการเคลื่อนที่กลางอากาศของเขาทำให้การต่อสู้เหมือนการไล่ล่าบนฟ้า ลมในที่นี้ไม่ได้ทำหน้าที่เหมือนกำแพงหรือแรงดัน แต่มันคือพื้นที่ที่เคลื่อนที่และเปิดโอกาสให้เกิดการต่อสู้ความเร็วสูง ผู้เล่นต้องอ่านทิศทางและตัดสินใจให้เร็วกว่าที่เคย เทงกูแมนแสดงให้เห็นว่าในด้านของลมในฐานะความเร็วและความคล่องแคล่ว
Feel my power! Tornado
ตัวที่หก TornadoMan จากเมกาแมนเก้า นี่คือจุดที่ลมกลายเป็นสภาพอากาศของการต่อสู้อย่างเต็มรูปแบบ TornadoMan ไม่ใช่แค่ใช้ลมเป็นอาวุธ แต่ใช้พายุเป็นจังหวะของสนาม ผู้เล่นต้องคิดตลอดว่าจะยืนฝั่งไหนขยับตอนไหน และพายุไม่ได้เป็นแค่เอฟเฟกต์ แต่มันคือสิ่งที่กำหนดจังหวะการต่อสู้ทั้งหมด นี่คือแนวคิดสายลมยุคใหม่ของเมกาแมน สรุปง่ายๆ TornadoMan กลายเป็นลมที่กำหนดจังหวะของการต่อสู้อย่างแท้จริง สรุปวิวัฒนาการบอสสายลมนะครับ จาก AirMan ที่ใช้ลมคุมพื้นที่ สู่ GyroMan ที่เปิดมิติการบิน WindMan ที่ใช้ลมเป็นกลไกย้ายตำแหน่ง CloudMan ที่ยกระดับอากาศเป็นเวทีของการต่อสู้ TenguMan ทำให้การบินคือความเร็วและการไล่ล่า TornadoMan เปลี่ยนลมและสภาพอากาศของทั้งสนาม จะเห็นว่าลมในเมกาแมนเดินทางจากเครื่องมือควบคุมพื้นที่ไปสู่เครื่องมือออกแบบจังหวะของการต่อสู้อย่างเต็มตัว และนี่คือบอสสายลมของเมกาแมนในภาคหลัก ถ้าคุณชอบคลิปนี้รบกวนสนับสนุนเรากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผิดพลาดแต่ประการใดผมขออภัยไว้ณโอกาสนี้สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ